นะตอบได้ตอบจะได้รู้ว่าเออจำได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะคุณมิ้นถามนะคะ การเกิดจันทรุปราคา อ่ะการเกิดจันทรุปราคานะคะเป็นการเรียงตัวของ ดาวเคราะห์ใดบ้าง
ดวงอาทิตย์โลก
ดวงอาทิตย์
โลกอาทิตย์
โลกดวงจันทร์
อ่า
ดวงจันทร์
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์โลกครับ
โลก เดี๋ยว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  ตอบถูกเปล่าตอบถูกเปล่าต้องเป็นดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์นะคะนะคะอยู่ในระนาบเดียวกันนะอยู่ในระนาบเดียวกันเนาะอ่าคราวนี้มันเป็นปรากฏการณ์มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ทำให้เราเห็นดวงจันทร์นะคะ มืดลงนะคะมืดลงนะคะหรือมีเงาดำมาบดบังใช่ไหมมีเงาดำมาบดบังนะคะหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราหูอมจันทร์ก็ได้นะคะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าราหูอมจันทร์ก็ได้คราวนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะสิ่งที่นักเรียนต้องรู้นะโลกของเราโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะหนึ่งรอบใช้ระยะเวลาหนึ่งปีจำนะจำนะโลกของเรานะคะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะหนึ่งรอบใช้ระยะเวลาหนึ่งปี นะคะแล้วก็ดวงจันทร์จะโคจรหนึ่งเอ่อโคจรรอบโลกหนึ่งรอบใช้ระยะเวลาประมาณยี่สิบเจ็ดวันนะคะประมาณยี่สิบเจ็ดวันนะคะคราวนี้ คราวนี้คุณมิ้นถามต่อคุณมิ้นถามต่อแล้วการเกิด สุริยุปราคา สุริยุปราคาล่ะเออเป็นการเรียงตัวของอะไรบ้างนะ ดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์และโลกครับ
อ่าดวงจันทร์และโลกนะคะดวงจันทร์และโลกเนาะการมองสุริยุปราคาเราห้ามมองด้วยตาเปล่านะเราจะต้องมีวัตถุอุปกรณ์ในการมองด้วยเพราะการมองขึ้นไปยังแสงอาทิตย์ทำให้อาจจะตาบอดได้นะเพราะว่าแสงมันแรงมากนะลูกนะมันก็จะมีวิธีการดูโดยการใช้แผ่นฟิล์มกล้องกล้องที่กล้องที่ใช้สำหรับดูพระอาทิตย์โดยตรงหรือเป็นแว่นแว่นตาอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแต่ต้องให้ใช้ให้ถูกหลักนะ เพราะไม่งั้นถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราอาจจะเสี่ยงตาบอดได้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ครูมิ้นสรุปคร่าวๆของเมื่อวานนะ ระหว่างรอเพื่อนนะอ่ะคราวนี้เราจะมาขึ้นเรื่องของเราแล้วในวิชาประวัติศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ ไม่เยอะครูมิ้นให้ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ เป็นการทบทวนความรู้แล้วก็เพิ่มเติมความรู้ของนักเรียนนะคะ <coughs> สักครู่นะคะ <coughs> รอสักครู่หนึ่งนะ เดี๋ยวขอแชร์ภาพก่อน อ่ะและ นะคะ วันนั้นเราจบไปด้วยที่ประเทศของ กัมพูชานะคะกัมพูชาเราจบไปแล้วนะ นะคะกัมพูชา วันนี้เราจะมาต่อในประเทศมาเลเซียนะคะ ประเทศมาเลเซียนักเรียนดูในหนังสือตามได้นะหนังสือตามได้นะเออหนังสือหน้าไหนมีใครเปิดแล้วบ้างให้ดูแผนที่เป็นองค์ประกอบ อ่าจำได้ไหมหนังสือหน้าไหนเดี๋ยวครูมิ้งขอเปิดตามด้วยหนังสือหน้าไหนเอ่ย เมื่อกี้หยิบวิทย์ขึ้นมาอันนี้หยิบสังคมขึ้นมานะคะ มีใครได้ได้ไปดูล่วงหน้าไหมมีใครได้ไปดูล่วงหน้าไหมว่า วิชาที่ฉันจะเรียนต่อนี่มันคือเรื่องของ ประเทศมาเลเซียได้ดูไหมอ่าแผนที่นะคะแผนที่คุณมิ้งเหมือนเดิมนะจะให้นักเรียนดูแผนที่ในหน้าสองร้อยสิบหกอาจจะไม่ชัดเจนเนาะแต่บอกไว้ก่อนว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยนะคะมีพื้นที่สองส่วนนะคะประกอบไปด้วย โดยมีพื้นที่นะอยู่บนอยู่ที่แรกก็คือบนภาคพื้นทวีปภาคพื้นทวีปคืออะไรภาคพื้นทวีปก็คือเป็นบริเวณที่มี พื้นที่ติดติดกันอ่าพื้นที่ติดติดกันก็คือมีแผ่นดินติดกันอ่ะอ่ามีผืนดินแผ่นดินติดติดกันอ่ะเรียกว่าภาคพื้นทวีปนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งมีอีกส่วนหนึ่งนะคะติดกับคาบสมุทรนะคะเรียกว่าคาบสมุทรมาลายูหรือมาเลเซียตะวันตกก็ได้นะคะมีพรมแดนทางทิศเหนือติดกับประเทศไทยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีภาพให้ดูนะถ้าในหนังสือไม่ชัดเจนเนาะเดี๋ยวมันจะมีภาพใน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 คลิปวิดีโอที่ในในคลิปจอของครูมิ้นเนี่ยเดี๋ยวครูมิ้นจะเปิดให้ดูนะคะนักเรียนต้องรู้คร่าวๆนะคราวนี้เขาบอกว่าประเทศมาเลเซียเนี่ยทิศใต้ติดกับประเทศสิงคโปร์แล้วก็มีอาณาเขตส่วนที่สองอยู่ทางตอนเหนือของเกาะบอร์เนียวอ่านะคะมันเป็นชื่อเกาะเนาะแล้วก็ ส่วนที่เป็นรัฐซาบาและซาราวักเนี่ยเราเรียกว่ามาเลเซียตะวันออกนะคะอันนี้ภาพไม่ชัดเจนนะเดี๋ยวครูมิ้นจะเปิดให้ดูในหนังสือภาพไม่ชัดเจนนะ มีพรมแดนทิศใต้นะคะติดกับประเทศอินโดนีเซีย และมีพรมแดนล้อมประเทศบรูไนนะคะรอบล้อมประเทศบรูไนดารุสลามชื่อเต็มๆนะประเทศบรูไนอ่ะ ชื่อว่าประเทศบรูไนดารุสลามนะคะภูมิประเทศประกอบด้วยภูเขาอ่านะคะภูเขาและที่ราบชายฝั่งทะเลอ่ามีทะเลด้วยนะคะแล้วก็มีแม่น้ำสายสำคัญก็คือแม่น้ำปะหังนะคะซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศยาวที่สุดในประเทศมาเลเซียนะคะของประเทศไทยแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยก็แม่น้ำเจ้าพระยานะคะเออนักเรียนต้องรู้นะเป็นความรู้รอบตัวนะอ่ะคราวนี้ต่อไปนะคะอันนี้คือที่ครูมิ้นให้เห็นนี่นักเรียนดู นะคะ พื้นที่สีชมพูเนี่ยแหละคือพื้นที่ของประเทศมาเลเซียทั้งหมดนะเนี่ยมามาเลเซียทั้งหมดที่ครูมิ้นขีดเนี่ยมาเลเซียทั้งหมดนะ อ่ามีพื้นที่ติดกับดินแดนประเทศไทยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็มีพื้นที่ติดกับประเทศอินโดนีเซียและส่วนหนึ่งก็ติดกับบรูไนดารุสลามด้วยเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ให้นักเรียนรู้เนาะ นะคะให้นักเรียนรู้นะคะเป็นเป็นสองหมู่เกาะนะคะเออเหมือนหมู่เกาะเนาะนะคะ อ่ะให้นักเรียนได้รับรู้ไว้ว่ามันเป็นแบบนี้ทำไมมาเลเซียเขาถึง ค้าขายกับประเทศไทยได้อ่าอย่างเงี้ยแหละมันเป็นสาเหตุนี้แหละนะคะอ้าวแล้วคุณมีเวลาเขาข้ามข้ามยังไงอ๋อมีเรือขนส่งค่ะเรือขนส่งสินค้าบ้างแหละหรือ เครื่องบินบ้างแหละตอนนี้วิวัฒนาการของการ การคมนาคมมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ก่อนเราใช้เรือสำเภาเดี๋ยวนี้เราก็ใช้เป็นอะไรเครื่องบินก็ได้นะเครื่องบินในการขนส่งสินค้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ คราวนี้มาดูเศรษฐกิจของประเทศมาเลเซียลูก ประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่เขาปลูกพืชเศรษฐกิจ ที่เกี่ยวข้องกับใครๆภาคใต้ของประเทศไทยเลยใครอยู่ใครเป็นเด็กใต้อ่ะเออจะรู้ว่าเลยภาคใต้ของเราผลิตอะไรบ้างอันดับหนึ่งเลยก็คือยางพาราอ่าเวลาเขาไปกรีดยางก็ไปกรีดตอนตีสี่ตีสามตีสี่ใช่ไหมให้น้ำยางมันไหลเนาะ แล้วก็มีมะพร้าวมีการปลูกข้าวด้วยนะแล้วก็การทำป่าไม้นะคะในการการอุตสาหกรรมนะคะมีทำเหมืองแร่นะมีเหมืองแร่แร่ที่ได้เนี่ยเราจะเรียกว่าแร่ดีบุก นะคะแร่ที่ได้เนี่ยแร่ดีบุก นะคะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะนะคะนอกจากนั้นนอกจากนั้นก็ยังมีแร่อื่นๆเช่นแร่ธาตุอื่นๆด้วยเช่นเหล็ก น้ำมันแก๊สธรรมชาตินะคะ แล้วก็เขาบอกมาเลเซียยังเป็นผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเจาะกลางทะเลนะลูกนะคะเขาจะไปเจาะกลางทะเลเนาะเขาบอกเป็นภูมิภาคเอเอ่อใหญ่ยิ่งใหญ่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอันดับสองรองจากอินโดนีเซียแสดงว่าอินโดนีเซียอยู่อันดับหนึ่งในเรื่องของการ หาน้ำมันมาขายนะคะหาน้ำมันมาขายเนาะอ่านะ อ่ะต่อไปนะคะอันนี้ภาพแร่ดีบุกนักเรียนนะคะที่เขาเป็นที่ว่าเอามาทำอะไรอ่ะเออเนี่ยแร่ดีบุกสภาพของมันเนาะคล้ายๆหินอัญมณีสวยๆเนาะเอาไว้พวกเชื่อมโลหะทำเอ่อกระป๋องกระป๋องอะไรกระป๋องโค้กกระป๋องนมที่นักเรียนเคยเห็นนั่นแหละอันนี้คือสภาพของแร่ดีบุกเขาก็จะผ่านกระบวนการหลอมก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอามาทำขึ้นรูปนะขึ้นรูปต่างๆนะคะมีส่วนเป็นส่วนผสมของทองแดงด้วยก็ได้นะในการทำอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเหล็กที่เกี่ยวกับเอ่อ อะลูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเหล็กโลหะต่างๆเนี่ยค่ะมันเป็นส่วนประกอบด้วยนะคะในการทำกระป๋องอะไรทั้งหลายแหล่นะคะจะมีแร่ดีบุกผสมอยู่นะคะให้นักเรียนทราบเนาะ ใครใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือครูมิ้นเร็วไปแจ้งได้นะถ้าครูมิ้นเร็วไปแจ้งได้นะ คราวนี้สังคมหรือประชากรส่วนใหญ่นะคะเป็นกลุ่มเชื้อชาติมาเลนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคนไทยเนี่ยยังตั้งถิ่นฐานอยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะคะก็บริเวณภาคใต้สุดของประเทศไทยนั่นแหละเนาะแล้วก็มีชาวจีนชาวอินเดียที่อพยพเข้ามานะคะแล้วมาตั้งถิ่นฐานในเกาะบอร์เนียวนะคะเหมือนกันนะคะประชากรของมาเลเซียส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนักเรียนฟังดีๆนะประชากรส่วนใหญ่ของมาเลเซียนับถือศาสนาอิสลามภาษาประจำชาติของเขาคือภาษามาลายูนะคะมาลายูเนาะ อ่าให้รู้ไว้นะว่าภาษามาลายูคืออะไรเนาะภาษามาลายูก็ภาษาประจำ ประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะประจำประเทศมาเลเซียนั่นเอง อ่ะแล้วมีอะไรอีกต่อไปนะคะ อ่ะอันนี้ก็บอกไปแล้วประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนะคะก็มีการพิธีกรรมทางอิสลามก็มีการละหมาดนะมีอะไรอีกอะถือศีลอดนะคะในเดือนรอมฎอนอ่าอะไรอย่างนี้ไม่กินหมูอ่าแล้วก็จะบอกว่าทำไมอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเอาไว้เรียนในพระพุทธศาสนาเดี๋ยวครูมิ้นจะบอกว่าเพราะอะไร นะคะ อ่ะต่อไปลูกเขาบอกว่าการเมืองการปกครองของประเทศมาเลเซียนะคะมาเลเซียเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะเออเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วก็ได้รับเอกราชนะคะเมื่อพศสองพันห้าร้อยนะคะปัจจุบันมาเลเซียปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบสหพันธรัฐมีสมเด็จพระราชาธิบดีซึ่งเป็นประมุขของแต่ละรัฐนะคะผลัดเปลี่ยนการปกครองในการในการเป็นประมุขของประเทศคราวละห้าปีไม่ต้องมีการเลือกตั้งเลยผลัดเปลี่ยนกันเองนะคะบริหารประเทศโดยคณะรัฐมนตรีซึ่งมีนายกนะคะรัฐเป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคณะเมืองหลวงนะคะของประเทศมาเลเซียก็ชื่อว่ากรุงกัวลาลัมเปอร์ กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะเป็นศูนย์กลางการปกครองอย่างถ้าประเทศไทยเมืองหลวงของประเทศไทยชื่ออะไร
กรุงเทพครับ
เออกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยเออต้องรู้นะเออใช่ถูกต้องนะคะ
เทพ
นะอย่างของเขาก็อย่างของมาเลเซียก็กรุงกัวลาลัมเปอร์แค่นั้นเองง่ายๆลูกง่ายๆนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ก็มีสถานที่สำคัญนะคะสถานที่สำคัญของประเทศมาเลเซียเวลาไปไปเนี่ยไปเที่ยวมาเลเซียต้องไปถึงที่นี่นะคะ เป็นเหมือนกับ เอ่อสิ่งมหัศจรรย์หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของมาเลเซียเลยก็คือต้องไปที่ตึกแฝดเปโตรนัสนะคะเอ่อเป็นตึกแฝดที่มีความสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง เมตรนะคะอันนี้ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเป็นแหล่งธุรกิจของเขาเลยนะคะที่สำคัญมากๆในประเทศมาเลเซียเนาะ ต่อไปพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะคะเขาบอกว่าดินแดนในคาบสมุทรมาลายูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของที่ตั้งประเทศมาเลเซียในปัจจุบันนั้นประกอบด้วยอาณาจักรขนาดใหญ่น้อยอ่ามีกษัตริย์ปกครองนะคะแล้วก็มีอิสระต่อกันนะคะในระยะแรกแคว้นต่างๆเหล่านี้ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมวัฒนธรรมจีนและอินเดียโดยเฉพาะคติความเชื่อในศาสนาฮินดูอ่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องฮินดูเหมือนกันนะแล้วก็พระพุทธศาสนาด้วยทั้งนี้เพราะมีที่ตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าระหว่างอินเดียกับจีนเห็นบ้างได้รับอิทธิพลในการนับถือศาสนาและความเชื่อด้วยนะเออแล้วก็มีการเผยแผ่ศาสนา ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาของคนประเทศอื่นด้วยนะคะไม่ใช่อิสลามอย่างเดียวก็มีการนับถือศาสนาอื่นด้วยเช่นกันนะคะศาสนาพุทธก็ด้วยพราหมณ์ฮินดูก็ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะ เวลามีประเทศอื่นเข้ามามีอิทธิพลต่อประเทศนั้นๆอย่างเงี้ยก็จะมีเขาเรียกอะไรวัฒนธรรมมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินเอ่ยการนับถือศาสนาเอ่ยอย่างเงี้ยเกี่ยวข้องหมดเลยนะคะบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์อ่าบางคนนับถือศาสนาพุทธถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะอยู่ในประเทศไทยนับถือศาสนาไหนศาสนาไหนก็ได้แต่จะบอกว่าทุกๆศาสนาเนี่ยสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะอันนี้คุณมินย้ำนะทุกๆศาสนาจะสอนให้ทุกคนเป็นคนดีนะคะ นะคะอ่ะคราวนี้เขาบอกว่าพัฒนาการทางประวัติศาสตร์นะเมื่อต่อมามีการพัฒนาแบบพัฒนาแคว้นเมืองต่างๆเพิ่มมากขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบแปดนะคะศาสนาอิสลามได้มีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นอ่ะทำให้กษัตริย์เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามจนกระทั่งนะอาณาจักรมะละกาชื่ออาณาจักรมะละกานะในดินแดนมาเลเซียนะคะได้กลายเป็นศูนย์กลางของศาสนาศาสนาอิสลามที่สำคัญแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้คนส่วนใหญ่ก็เลยนับถือศาสนาอิสลามเพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างประเทศไทยประเทศไทยคนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา เชื่อเรื่องในกฎแห่งกรรมคนมาเลเซียก็เชื่อในเรื่องของศาสนาอิสลามนะคะเออเป็นความเชื่อของคนที่แตกต่างกันออกไปนะ อ่ะ วันนี้คุณมิ้นขอเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเขาบอกว่าความเหมือนและความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะการศึกษาเกี่ยวกับความเหมือนและความแตกต่างระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจะทำให้เราเข้าใจประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านได้ดียิ่งขึ้น ก็จริงนะมันทำให้เราได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะอันนี้คุณมิ้นเปรียบเทียบนะเขาบอกว่าถ้ามาถ้าเราเนี่ยมองภาพเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะจากสายตาคนภายนอกอาจจะมองว่า ภูมิภาคเนี้ยนะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาบอกว่ามีรูปร่างหน้าตาของผู้คนเช่นคนไทยกัมพูชามาเลเซียเมียนมาและ ฮัลโหลค่ะได้ยินคุณมินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
อ่าเมื่อกี้มันหลุดไปหลุดไปนานยังอ่ะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ อยู่ครับ
หลุดไปชั่วขณะครับ
ชั่วขณะแต่ได้ยินก่อนหน้านี้ใช่ป่ะ แสดงว่าเพิ่งหลุดตอนที่คุณมิ้นถามแน่เลย อ่าเอาคุณมิ้นถามเมื่อกี้คุณมิ้นถามว่าถ้าคนต่างประเทศเขาไม่รับประทานข้าวอ่ะแต่อย่างเช่นเอาประเทศอเมริกาเงี้ยเขาจะรับประทานอะไรที่ได้รับสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต
แป้ง
ขนมปัง
ขนมปัง
เออขนมปังใช่ไหมเขาชอบกินขนมปังแล้วสังเกตนะเขาจะชอบกินพวกชีสเยอะๆนมเยอะๆเคยสงสงสัยไหมเออทำไมเขากินชีสเยอะๆนมเยอะๆ เพราะว่าเขาอยู่ในภูมิภาคที่มันค่อนข้างหนาวลูกหนาวเขาจะต้องการเอ่ออิมูนอิมูนก็คือไขมันชนิดหนึ่ง ทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความอบอุ่น นะคะเออสร้างชั้นไขมันที่เรียกว่าอิมูนนะในร่างกายของมนุษย์นะคะทำให้เกิดความอบอุ่นฉะนั้นการกินชีสกินนมของเขาเนี่ยมันเกิดมันเลยกลายเป็นเรื่องปกติแต่คนไทยถามว่ากินไหมก็กินนะแต่ครูมิ้นก็จะไม่เห็นเหมือนที่เขากินกันละที่เขาคนฝรั่งหรือคนต่างชาติที่อยู่ในยุโรปเขากินกันเขาจะกินโหดมากๆอ่ะ กินชีสคือชีสแบบเยอะมากๆอย่างนั้นนะคะเออเขาเรียกว่าการรับประทานเพื่อสร้างไขมันให้กับร่างกายนะคะอ่ะโอเคอันนี้ครูมิ้นขอผ่านนะจ๊ะ คราวนี้นะคะทางด้านภูมิศาสตร์นะคะทางด้านภูมิศาสตร์ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเนาะประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภาคพื้นทวีปเอเชียตะวันออกถ้าไปดูในแผนที่นะอยู่ตรงกลางเลยอยู่ตรงกลางระหว่างเพื่อนบ้านเลยนะคะสามารถติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆทางด้านทางบกทางน้ำก็ได้ใช่ไหมเพราะมีส่วนหนึ่งติดกับทางน้ำมีส่วนหนึ่งติดติดกับ ดินแดนอื่นๆของประเทศอื่นๆนะคะแต่ในขณะที่เพื่อนบ้านบางประเทศอ่ะมีข้อจำกัดในการติดต่อกับประเทศอื่นๆเช่นประเทศลาวไม่มีทางออกสู่ทะเลถึงบอกไงว่าคนลาวก็ไม่ได้เที่ยวทะเลนะเวลาเขาจะมาเขาจะไปเที่ยวทะเลเนี่ยเขาก็ต้องข้ามประเทศ นะคะเขาก็ต้องข้ามประเทศมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเออ นะเป็นความรู้เนาะ ต่อมา ในด้านของวัฒนธรรมนะลูกในด้านของวัฒนธรรมนะในเรื่องของชาติพันธุ์ชาติพันธุ์ชาติพันธุ์ อย่าลืมปิดไมค์นะอย่าลืมปิดไมค์นะลูกเสียงไมค์มันเข้าครูมิ้นนะ ในเรื่องของชาติพันธุ์นะลูกเขาบอกว่าคนเอเชียตะวันออกเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชนชาติมงโกลอยมงโกลอยคืออะไรครูมิ้นมงโกลอยคืออะไรหนูไม่เคยได้ยินเลย อย่าลืมปิดไมค์จ้าไมค์มันเสียงไมค์มันเข้าลูกเสียงไมค์มันเข้าลูกมงโกลอยคือคนที่มีผิวขาวเหลืองอย่าลืมปิดไมค์นะจ๊ะชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรเอ่ยไม่ปิดไมค์ให้ครูมิ้น เอฟ ที เออโอเคนะคะผิวขาวเหลือง ผิวขาวเหลือง ตาตี อ่าตาไม่โตตาตีจมูกแบน ครูมิ้นไม่ได้บูลลี่นะ อ่าอันนี้คือ ชนชาติมองโกลอยมันมีอะไรอีกครูมิ้นมีนิกรอยอันนี้บอกให้ฟัง มีนิกรอยอ่าชนชาติชาติพันธุ์นะเรียกว่านิกรอย โคเคซอย ให้รู้ให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง นิกรอยก็คนผิวสีไม่ได้บูลลี่เหมือนกัน ผิวสีอ่ามีลักษณะผิวสี อ่าเขาเรียกอะไรกะโหลกกะโหลกโหนดโหนดสวยๆอ่ะใครเคยเห็นคนนิกรอยกะโหลกสวยๆผิวสีผิวสีแทนผิวสีดำอ่าโคเคซอยก็พวกฝรั่งในแถบยุโรปจมูกโด่งตาสีฟ้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะให้นักเรียนทราบนะแต่ชาติพันธุ์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเราจะเรียกว่ามองโกลอยนะคะมองโกลอยก็คือผิวขาวเหลืองตาตีจมูกแบนอ่านี่คือสัญลักษณ์ของคนเอเชียนะคะคนเอเชีย ต่อมา ภาษาค่ะภาษา ภาษาที่ใช้อ่ะคนไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติซึ่งแตกต่างจากภาษาอื่นๆนะคะภาษาไทยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยคนลาวก็พูดภาษาลาวคนมาเลเซียพูดภาษา พูดพูดไปคนมาเลเซียพูดภาษา ใครตอบได้ ใครตอบได้ คนมาเลเซียพูดภาษาอะไรนะ
ภาษามลายูค่ะ
มาลายู
เออเยี่ยมมากคนมาเลเซียก็พูดภาษามาลายูอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเขาก็มีภาษาประจำชาติของตนเองนะคะอ้าวแล้วก็ศาสนาประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธนะคะได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะคะเช่นเดียวกับประเทศกัมพูชาเมียนมาลาวแล้วก็ในประเทศมาเลเซียส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามก็บอกไปแล้วเนาะก็บอกไปแล้วแจ้งไปแล้วเนาะทางตอนใต้ของประเทศไทยก็นับถือศาสนาอิสลามเนาะสี่สี่จังหวัดชายแดนใต้อะยะลานารา ยะลานาราธิวาสปัตตานีใช่ไหมที่นับนับถือศาสนาอิสลามเนาะอิทธิพลก็ได้มาจากมาเลเซียมาเลเซียเช่นเดียวกันนะคะ อ้าวมาประชากรส่วนใหญ่ก็นับส่วนของของไทยส่วนใหญ่นะประชากรของไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาเวลาถึงวันสำคัญทางศาสนาก็มีการตักบาตรทำบุญซึ่งประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเหมือนกันที่มิ้นบอกไปมีเมียนมากัมพูชาลาวเขาก็จะมีพิธีกรรมทางศาสนาที่คล้ายๆกับเราเช่นเดียวกันนะคะในวันสำคัญต่างๆนะ นะคะ ส่วนใหญ่ส่วนประกอบของประเทศมาเลเซียก็นับถือศาสนาอิสลามการละหมาดค่ะถือศีลอดในเดือนรอมฎอนที่ครูมินเล่าให้ฟังนะรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปเรียนในวิชาสังคมแล้วจะพูดให้ฟังอีกเยอะๆนะคะ ด้านเศรษฐกิจคนไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่พูดไปตั้งแต่แรกเลยนะคะคนไทยส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรืออุตสาหกรรมนะคะเกี่ยวกับการเกษตรทั้งนั้นแหละเช่นการทำน้ำผลไม้การทำอาหารกระป๋อง
ครูหลุดอีกแล้ว ครู
เอิ่ม
มีใครได้ยินไหมเพื่อนเพื่อน
ได้ยินครับ
ครูมิ้นน่าจะหลุดนะคะแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ฮัลโหลค่ะได้ยินเสียงครูมิ้นไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินค่ะ
โทษค่ะหลุดอีกแล้วค่ะกำลังสอนสนุกสนุกเลยกำลังหลุดอีกแล้วขอโทษนะคะขอโทษทีค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวอีกสองสไลด์จบแล้วทุกคนเห็นจอใช่ไหมลูกเห็นหน้าจอครูมิ้นใช่ไหมอีกรอบนึง
ค่ะ
ชัดเจนนะอีกสองสไลด์เองอีกสองสไลด์นะเห็นชัดเจนนะ
ชัดเจนค่ะ
ค่ะครูมิ้นเมื่อกี้ครูมิ้นพูดถึงไปว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกราชเนาะไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของใครเนาะฉะนั้นเราต้องภูมิใจในประเทศไทยเราไว้มากๆนะลูกนะนะคะต่อมาต่อมาครูมิ้นก็จะพูดอีกสองสไลด์แล้วจะจบแล้ว นะคะในการด้านการเมืองการปกครองของประเทศไทยนะลูกประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเช่นเดียวกับประเทศกัมพูชาและประเทศมาเลเซียแต่พระราชาธิบดีของแต่ละรัฐในมาเลเซียเนี่ยเขาจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะเพื่อทำหน้าที่เป็นประมุขของประเทศนะคะนอกจากนี้ประเทศไทยยังมีการเมืองการปกครองที่แตกต่างจากลาวซึ่งปกครองด้วยระบบระบอบสังคมนิยมนะคะการปกครองของแต่ละประเทศจะมีความคล้ายคลึงกันแค่คล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะนักเรียนคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมดก็จะมีการประยุกต์ในรูปแบบต่างๆของแต่ละพื้นที่ของแต่ละประเทศเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์แข็งแรงของประเทศนั้นๆนะคะนั้นของประเทศนั้นๆนะอ่าต่อมา ที่คุณมินต้องพูดเลยก็คือปัจจุบันเราอยู่ในรัชกาลของรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระมหาวชิรา อ่าสมเด็จพระอะไรนะลูกใครใครจำชื่อได้มีใครจำชื่อได้ไหมมีใครจำชื่อได้ไหมครูมินถามก่อนครูมินไม่พูดดีกว่ามีใครจำชื่อได้ไหม กษัตริย์พระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบชื่ออะไรลูก มีใครจำชื่อได้ปะ มีใครจำชื่อได้ไหม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่สิบเนาะ ก็คือการปกครองแบบประประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะอันนี้คือเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลที่คุณมิ้นสอนในหัวข้อนะคะประเทศเพื่อนบ้านมีใครถามอะไรไหมเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้าน อยากให้ถามนะ คุณมิ้นอยากให้ถามนะมีใครจะถามอะไรไหม มีใครถามอะไรไหมลูก ซันถามอะไรไหม ซันถามอะไรไหมลูกชนทิชาถามอะไรไหมคะ ไม่ถาม ใครถามอะไรคุณมิ้นไหมไม่มีใครถามเลยเลยเหรออยากให้ถามจังเลยอ่ะอยากตอบคำถาม ไม่มีเลย อ่ะถามก่อนคุณมิ้นถามกลับ วันนี้เข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหนทำสัญลักษณ์เข้าใจให้ดูหน่อยสิ ครึ่งชั่วโมงเองวันนี้ อ่าโอเคโอเคเข้าใจนะยังไม่สั่งการบ้านนะวันนี้ให้เรียนอย่างเดียวนะนะคะไม่อยากสั่งการบ้านเยอะสงสารเอามือลงได้ลูกโอเคแสดงว่าทุกคนเข้าใจนะถ้าสมมติว่าคุณมิ้นให้ทำข้อสอบต้องทำได้นะ เออได้นะได้ไหม ได้ไหมได้นะเออโอเคโอเคแสดงว่าวันนี้ทุกคนเข้าใจหมดนะคะการสอนของคุณมิ้นก็ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะคะ
ได้ครับ
คุณมิ้นเชื่อว่าถ้านักเรียนอยากต่อยอดองค์ความรู้นักเรียนไป search Google ได้ที่คุณมิ้นเคยบอกอ่ะเออแหล่งท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญต่างๆอ่ะ I am Rome Alone อ่ะเออไปดูได้เลยมันมันมันสนุกจริงๆคุณมิ้นแนะนำเลยในรายการนี้เนาะมันมีหลายๆอย่างในใน YouTube ที่ไม่ใช่แค่ TikTok เออที่ไม่ใช่แค่ Facebook ในในกล้องในโทรศัพท์เราอะลูก มันมีอะไรมากมายที่ทำให้เราต้องได้ศึกษาสัตว์แต่ละประเภทเอ่อสารคดีครูมิ้นเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูสารคดีนะ เอออยากรู้อะไรเรา search Google ได้เรา search YouTube ได้ พยายามเลี่ยงๆออกจาก TikTok Facebook บ้างนะลูกนะครูมิ้นเป็นห่วงนะ โอเคสำหรับวันนี้การสอนวิชาประวัติศาสตร์นะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นักเรียนอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะลูกนะ เป็นห่วงทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณครูขอบคุณครับ
แม่ครัว
รอสามแม่ครัว
ไออ้อม